สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กับนี่แก้วเองเหมือนเดิมเลยครับก่อนอื่นมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่แก้วด้วยนะครับผมวันนี้นะคะมีกิจกรรมเข้าใหม่นะคะนั่นคือถ้าเอารักไปกิน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ากิจกรรมนี้จะมาแบบไหนแล้วหมดเท่าไหร่ไปดูกันครับอ่ามาในส่วนของ Lucky Royal นะคะต้องบอกเลยว่าพี่แก้วเนี่ยเห็นเม้นต์น้องๆนะคะแบบเหมือนพิมพ์ถามกันนะว่าทำไมไม่เห็นท่านี้มาในกิจกรรมเมื่อเช้านะคะซึ่งมันแยกกิจกรรมกันนะทุกคนนี่ก็จะเป็นท่านี้นะคะเป็นท่าใหม่เนาะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเล่นฟรีครั้งแรกด้วยนะคะแล้วก็ส่วนลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเจ็ดวันแรกนะคะอันนี้จะเป็นของทั้งหมดนะคะนี่ก็จะเป็นท่านี้ที่มานะคะแบบนี้แล้วก็จะมีชุดผู้ชายชุดผู้หญิงนะคะก็ลองมาเลือกดูกันเนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าใหม่หรือเปล่าอ่ะพี่แก้วไม่ไม่ค่อยคุ้นมันเลยอ่ะแต่ผู้ชายก็ดูดูหล่อดูนะดูแบบกามเทพดีนะครับนะครับ <laughs> ลิ้นพันเลยนะฮะนี่ชุดนี้เผื่อใครชอบนะชุดผู้ชายแต่งงานตัวนี้นะฮะชุดผู้หญิงก็มากันหลายแบบอยู่นะท่าอกหักเอ่ยท่าคู่อ่าท่านี้ท่านี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่าพี่แก้วน่าจะเอาเป็นเอ่อท่าตัวนี้แหละก็ไม่ค่อยได้กดใช้เท่าไหร่หรอกแต่ว่ามาสุ่มให้ดูแล้วกันเนาะจริงๆเนี่ยกิจกรรมนี้เนี่ยพี่แก้วน่าจะแลกได้แล้วแหละเพราะว่าได้ไหมน่าจะแลกได้ไหมโอ้ยจริงๆก็แลกได้เนี่ยเก้าสิบเก้าโทเค็นพี่แก้วมีอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าถ้าอย่างนั้นพี่แก้วจะสุ่มประมาณสักหนึ่งร้อยโทเค็นละกันมาดูกันว่าหนึ่งร้อยโทเค็นเนี่ยพี่แก้วจะหมดเท่าไหร่นะฮะอ่ะพี่แก้วมีเพชรอยู่ที่หนึ่งเก้าสี่ห้าสองแต่ใครแบบเล็งชุดอื่นไว้ก็มาสุ่มกันได้ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราสุ่มกันดีกว่าเขามีฟรีเราก็ต้องใช้ฟรีก่อนเลยใครดูคลิปนี้แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมเอาวันนี้ดีกว่าแบบสิบครั้งมาเลยฟึ่มปึ๊บโอ้โหได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงครับโอเคต่อครับตั๋วเราหมดแล้วทีนี้ตั๋วเกลี้ยงแล้วจ้าฟึ่มปื๊ดโอ้โหเมื่อกี้มีอยู่เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยสี่สิบห้าใช่ปะพี่แกต้องสุ่มให้ได้ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบห้าเนาะโอเคป่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเป็นกำลังใจพี่แก้วด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเวลาที่พี่แก้วทำคลิปนะคะออกมาเนาะเออช่างดีเหลือหลายใครหมดเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์บอกกันบ้างนะฮะโอ้โหหนึ่งรัวๆแม่เจ้าต่อครับมา โอ้โห เกลือเรียกพี่ อือหือ มันมีแต่หนึ่งสองอะไรงี้ป่ะเนี่ย อ๋อ มีสี่มาให้นะ แต่มีแบบตะมุตะมิมากเลย อีกประมาณไม่กี่ทีน่าจะได้แล้วทุกคน มา ใครมีแบบฟิล อุ๊ย เอ้า เชื่อไหม ตอนแรกพี่แก้วแอบเล็งชุดนี้เหมือนกันนะ แต่แบบแค่คิดว่าแบบกลัวแลกมาเราไม่ได้ใส่ อุ๊ย ออกในตู้อย่างนี้ก็ฟินดิครับ เผื่อจะโบยบินไปหา อะไรอะ โบยบินไปไหนอะ โบยบินไปหาอะไรบ้าง <laughs> เออ โอเคละ โอเคละ อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปแลกนะฮะ มา เลิศ ได้ยัง อ่ะ อีกทีนึงน่าจะได้แล้วแหละ ที่สุดท้ายนะครับ ฟึ่ม เฮ้ย นึกว่าจะแบบ เราดีใจกับคุณด้วยนะ เอ้า ยังเหรอ โถ่เอ้ย มา ฟึบ ตึ้ม ออกมาไม่เหรอ <laughs> นึกว่าตึ้ม สามเก้า จริงๆ อ่ะ ที่สุดท้ายเลยอะ มาไหนๆ มาถึงขนาดนี้แล้วอะ สุ่มให้ดูให้มันจบๆไป ดูรอด เออ เรียบร้อย แหมที่อย่างเงี้ยให้มาเกินเชียร์ โอเค พี่แก้วขออนุญาตแลกไว้เลยละกันนะครับ อยู่ไหนเนาะ อันนี้ชุดอะไรอะ เฮ้ย ชุดนี้เปรี้ยวดิอะ <laughs> ชุดนี้ก็ดูเปรี้ยวดีนะ เอาท่าไว้ละกัน เผื่อไว้กดเล่นกับน้องๆนะฮะ เรียบร้อยครับผม เอารักไปกิน เอารักไปกิน เหมือนเขาไม่กินก็ต้องยัดให้เขากินอะ เอ๊ะ คำแปลกๆ อ่ะ ใครดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ มา เดี๋ยวเรามาคำนวณเพชรกัน โอ้โห เพชรเหลือได้สวยมากเลย เหลือหนึ่งแปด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  <laughs> กิจกรรมนี้หมดเพชรไปทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสี่ เพชรนะครับ ห้าหกสี่ ได้ท่าหนึ่งท่า แล้วก็ได้ชุดผู้หญิงหนึ่งชุดก็ถือว่าโอเคนะฮะ ใครหมดเท่าไหร่ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยละกันนะครับผม สำหรับวันนี้พี่แก้วขอตัวกันนะครับ บ๊ายบาย
กับนี่แก้วเองเตรียมตัวมาฟาดกันด้วยความสนุกกระแทกให้แดงอยู่ที่ไหนก็สนุกได้แค่เปิดหัวใจแล้วมาเจอกันเอง เจอกันแน่ทุกวันไม่มีวันหยุดฟังความสนุกไม่มีวันพักภายในคืนนี้นี่แก้วเอง